Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit six, Sports Day, in the topic of Can and Can't. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ซึ่งวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก Sports Day Lesson วัน แต่เราจะเรียนรู้หลักไวยากรณ์เรื่องหลักการใช้ can แล้วก็ can't หรือที่เรียกกันว่า cannot นะคะ And today we're gonna use notebook and also workbook. So prepare yourself before we get started. และวันนี้เราจะใช้สองอย่าง คือเราจะใช้สมุดเพื่อโจทย์หลักการใช้ can กับ can't แล้วก็ใช้หนังสือแบบฝึกหัดในการทบทวนการหลักการใช้ can แล้วก็ can't เช่นกันค่ะ So prepare yourself before we get started. If you're ready, let's go. ข้อตกลงก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ หก Sports Day และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งการศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้ Sports Day เราได้ทำไปแล้วนะคะ การจดแล้วก็คัดคำศัพท์ตามที่ครูผู้สอนกำหนดให้นักเรียนก็ทำไปแล้วนะคะ วันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ Sports Day และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนค่ะ Lesson Plan ค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ Lesson Plan เรียนอะไรบ้างเพื่อที่จะนำมาประกอบในการอ่านแล้วก็การใช้การทำแบบทดสอบต่อไปค่ะ Number one words and sentences คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับกีฬานะคะ Number two can and can't หลักการใช้ can แล้วก็ can't and number three reading comprehension การอ่านจับใจความสำคัญปรากฏอยู่ในทุกหน่วยการเรียนรู้อย่าลืมนะคะ มาดูกันเลยค่ะ Can and can't หลักการใช้ can แล้วก็หลักการใช้ can't นะคะ เตรียมสมุดมาจดทฤษฎีการใช้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาดูก่อน หลักการใช้ can แล้วก็ can't มาทำความเข้าใจกันก่อน เราต้องแยกให้ออกก่อนว่า ประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธแตกต่างกันยังไง Can นะคะ C A N can ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่ากระป๋อง แต่วันนี้เป็น can ที่เป็นในแง่ของกริยา เพราะฉะนั้น can C A N can แปลว่าสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้ ซึ่ง can ปกติจะเป็นประโยคบอกเล่า แต่คำว่า can't C A N apostrophe T นักเรียนจะเห็นความแตกต่างนะ เขียนไม่เหมือนกันเห็นไหม can't หรือถ้าแปลตรงตัวเขียนแบบตรงตัวก็คือ cannot แต่เราโตแล้วนะคะ เราจะเรียนรูปย่อ Can แปลว่าสามารถ เพราะฉะนั้น can't จะแปลว่าไม่สามารถ ไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ คราวนี้เราจะมาดูตัวอย่างของประโยคกันค่ะ มาดูนะคะ ตัวอย่างของประโยคหลักการใช้ can แล้วก็ can't นะคะ For example, I can run in a race. I can run in a race อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ ก็จะแปลว่า ฉันสามารถวิ่งในสนามแข่งได้ หรือฉันสามารถวิ่งแข่งได้ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นสีส้มนะคะ I can't play baseball. I can't play baseball เป็นประโยคปฏิเสธเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็แปลจะแปลว่า ฉันไม่สามารถเล่นเบสบอลได้ ซึ่งความง่ายของ can แล้วก็ can't ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย ในแต่ละคำกริยาบางประเภทเนี่ย เราจะต้องโฟกัสด้วยว่าเป็นประธานประเภทไหนใช้ยังไง แต่ในกรณีของ can แล้วก็ can't ใช้หลักการเดียวกันคือประธานแบบไหนก็ได้ เพียงแต่ว่านักเรียนต้องแยกให้ออกว่าเป็นบอกเล่าหรือปฏิเสธเท่านั้นเองค่ะ คราวนี้มาดูนะคะ ในกรณีของประโยคคำถามค่ะ เมื่อกี้เป็นบอกเล่าและปฏิเสธใช่ไหม คราวนี้มาดูประโยคคำถามกันนะคะ ในกรณีของประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย can จะต้องตอบเป็นสองอย่างเท่านั้นคือ yes หรือ no ซึ่งพอตอบเป็น yes ก็จะกลายเป็นประโยคบอกเล่าก็ใช้ can แต่พอตอบว่า no จะต้องเป็นประโยคปฏิเสธแล้วคือทำไม่ได้ก็ต้องใช้ can't นะคะ For example มาดูตัวอย่างค่ะ Can you go skateboarding? Can you go skateboarding? ขึ้นต้นด้วย can แน่นอนต้องตอบเป็น yes กับ no ถาม you ตอบ I ประโยคคำถามหมายถึงคุณเล่น skateboard ได้ไหม คุณเล่น skateboard ได้ไหม ถ้าเล่นได้ใช่สามารถเล่นได้ก็เป็น yes I can ถ้าไม่ได้ก็ no I can't อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย can เราจะต้องตอบเป็น yes หรือ no เท่านั้นค่ะ คราวนี้นะคะมาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ มาดูตัวอย่างกันก่อนสักสามตัวอย่างทำเป็นคู่ระหว่าง A กับ B มาดูตัวแรก Can you play volleyball? Can you play volleyball? คุณเล่นวอลเลย์บอลได้ไหม ถาม you ตอบ I Yes I can. Yes I can. ใช่ฉันเล่นได้นะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Can your brother swim? Can your brother swim? ซึ่ง swim แปลว่าว่ายน้ำ brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะ ซึ่งพี่ชายน้องชายเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นประธานต้องเป็น he ค่ะ เพราะฉะนั้นจะ I ไม่ได้นะ ในกรณีนี้เป็น yes ก็ต้องเป็น yes he can.
Yes, he can นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ Can your mother play baseball? Can your mother play baseball? แม่ของคุณทำไมแม่ของคุณเล่นเบสบอลได้ไหม แม่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น she เห็นปะใช่ไหมคะ ข้อนี้จะแตกต่างเป็นประโยคปฏิเสธครูแพรก็เลยทำเป็นสีส้มไปให้ ก็จะเป็น No, she can't. No, she can't. ไม่แม่เล่นไม่ได้ นั่นเองสรุปง่ายๆก็คือ can ใช้กับประโยคบอกเล่า ส่วน can't จะใช้กับประโยคปฏิเสธ คือทำไม่ได้นั่นเองนะคะโอเค guys, we gonna do exercise together. ถ้านักเรียนจดนะคะทฤษฎีหลักการใช้ can กับ can't เสร็จแล้ว เราจะมาดูกันซิว่าเรามีความเข้าใจหลักการใช้ can แล้วก็ can't มากน้อยแค่ไหนนะคะ Open your workbook on page number fifty-six. Open your workbook on page number fifty-six and look at number five and look at number five. แต่ดูข้อข้างล่างนะคะ คำสั่งคือ Now complete the sentences with can or can't. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Now complete the sentences with can or can't. ง่ายๆเลย or or แปลว่าหรือ แสดงถ้าเจอหรือหรือเจอ or เนี่ยนักเรียนจะต้องเลือกตอบ ระหว่างคำตอบที่อยู่ระหว่างคำว่า or ก็คือเราจะต้องเลือกใช้ can หรือว่า can't มาดูนะคะ มาดูเลย สิ่งที่นักเรียนต้องโฟกัสก็คือ หนึ่ง ประโยคคำถาม สอง ประโยคคำตอบว่าเขาตอบเป็น yes หรือว่า no ถ้าตอบเป็น yes ก็คือประโยคบอกเล่าก็ใช้ can แต่ถ้าตอบว่า no คือไม่ทำไม่ได้ก็ต้องใช้ประโยคปฏิเสธคือ can't ง่ายเนอะง่ายไหม อันนี้ครูแพรสอนวิธีการเดาหลักการใช้ can แล้วก็ can't ให้แบบกระชับนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งทำพร้อมกันค่ะ Can you dance? Can you dance? Dance แปลว่าเต้นรำ คุณเต้นรำได้ไหม ซึ่งประโยคคำตอบตอบว่า yes ใช่ไหม Yes I ถ้า yes ก็ต้องเป็นประโยคบอกเล่าก็ต้องเป็น yes I can นั่นเอง Number two, Can your sister skateboard? Can your sisters skateboard? พี่สาวหรือว่าน้องสาวของคุณเล่นสเก็ตบอร์ดได้ไหม แต่คำว่า sister นะคะ เติม s แสดงว่าเป็นพี่สาวน้องสาวหลายคน ก็ต้องประธานต้องใช้ they คำตอบคือ no แสดงว่าเล่นไม่ได้ เป็นประโยคปฏิเสธ No, they can't ค่ะ Number three, Can Tom speak English? Can Tom speak English? ทอมพูดภาษาอังกฤษได้ไหม คำตอบคือ yes ทอมเป็นผู้ชายก็เลยต้องใช้ he ค่ะ Yes, he can. Number four, Can Bill and Peter walk in space? Bill แล้วก็ปีเตอร์สามารถเดินในอวกาศได้หรือไม่ ได้ไหม Bill กับปีเตอร์ประธานสองคนเขาก็เลยต้องใช้ they. Yes, they Can ค่ะ Number five. Can you play volleyball? Can you play volleyball? ประโยคคำตอบคือ no แสดงว่าเล่นไม่ได้ถาม you ตอบ I no I can't นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ We gonna do another exercise together. Okay guys, we are still in workbook, but look at number fifty-seven and look at number six นะคะ เรายังคงใช้หนังสือแบบฝึกหัดแต่ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ห้าสิบเจ็ด แล้วดูข้อ หก ที่เป็นตารางค่ะ คำสั่งค่ะ Read and answer the question. Read and answer the questions นะคะ เขาบอกว่าให้อ่านแล้วก็ให้ตอบคำถามมา Look at the table first. ดูตารางก่อนซึ่งเป็นตารางที่เหมือนกับของนักเรียนเลยอะมาดูนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ก็จะมีกากบาทก็คือ true แล้วก็ sorry เช็คถูกคือ true แล้วกากบาทก็คือ false หรือถ้าในกรณีของ can แล้วก็ can't ก็คือเช็คถูกก็คือ can แล้วก็กากบาทก็คือ can't นั่นเองนะคะ โอเค มาดูพร้อมกัน คราวนี้ there are five students. There are five students มีนักเรียนอยู่ทั้งสิ้น ห้า คนนะคะ ก็จะมี Harry, Betty, Anna, Ben and Mark ซึ่งมีกีฬาอะไรบ้างช่องแรกก็จะเป็น football, badminton, ping pong, volleyball, baseball นักเรียนดูนะคะ เรามาดูมาดูช่องแรกด้วยกันก่อน Football จะมีเด็กเล่น Can play football กี่คนคะสามคนก็คือ Harry, Anna แล้วก็ Ben ใช่ไหมคะ แบดมินตันมีเด็กนักเรียนที่เล่นได้คนเดียวก็คือ Betty พิงพองอ่ะมีสองคนก็คือ Betty กับ Anna นะคะ ส่วนวอลเลย์บอลก็มีเล่นได้คนเดียวก็คือ Harry ส่วนเบสบอลมีเล่นได้ทั้งสิ้นสี่คนก็คือ Harry, Anna, Ben แล้วก็ Mark คราวนี้เราจะมาตอบคำถามพร้อมกันนะคะ Number one เดี๋ยวตรงไหนที่เป็นจดตามได้ให้จดเลยนะคะนักเรียน เพราะว่ามี ดับเบิลยู เอช question หรือที่เรียกว่า question word ที่นักเรียนจะต้องได้ใช้ไปจนจบป หก นะคะ Number one, how many students play baseball? How many students play baseball? How many แปลว่าจำนวนเท่าไหร่ถามจำนวน เพราะฉะนั้นเวลาเจอประโยคคำถามที่ถามเรื่องจำนวนหนูจะต้องตอบเป็นตัวเลขนะคะ How many students play baseball? มีนักเรียนที่เล่นเบสบอลได้กี่คน สี่คนใช่ไหมคะ เมื่อกี้เรานับคำตอบเวลาตอบก็ตอบ There are four students play baseball. There are four students play baseball. มีนักเรียนอยู่ทั้งสิ้นกี่คนที่เล่นเบสบอลได้คะ สี่คนนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อ Number two. Does Ben play badminton? Does Ben play badminton? เบนเล่นแบดมินตันหรือเปล่า ถ้าประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย do กับ does จะเป็นหลักการเดียวกับ can กับ can't ก็คือตอบเป็น yes แล้วก็ no เบนเล่นแบดมินตันหรือเปล่าคะ ไม่ได้เล่นใช่ไหม และต้องเป็น no ก่อนอันดับแรก ซึ่งเบนเป็นผู้ชายก็ต้องแทนค่าด้วยคำว่า he นะคะ แน่นอนถาม do กับ does ก็ต้องใช้ do กับ does แน่นอน แต่ถ้าใช่ก็อาจจะเป็น yes he does แต่นี่ไม่ใช่ก็ต้องเป็น no he doesn't ซึ่ง doesn't ก็ย่อมาจาก does not นะคะ ฝึกการใช้ไวยากรณ์ไปเรื่อยๆนะคะ Number three. Who doesn't play baseball? Who doesn't play baseball? นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นประโยคคำถาม แต่มีประโยคปฏิเสธเข้ามาร่วมด้วยคำว่า doesn't เป็นประโยคปฏิเสธ เขียนลงไปนะ who W H O who who แปลว่าใคร แล้วใครที่ไม่เล่นเบสบอลมีคนเดียว ใครที่ไม่เล่นเบสบอลคะ Betty Betty doesn't play baseball. Betty doesn't play baseball. Betty ไม่เล่นเบสบอลนะคะ การตอบประโยคคำถามแบบยาวมันไม่ได้ยากมาก เราจะฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดความเคยชินนะคะ Number four. What does Betty play? What does Betty play? What แปลว่าอะไร แล้วเบ็ตตี้เล่นอะไรล่ะ ดูซิเบ็ตตี้เล่นกีฬากี่อย่าง เบ็ตตี้เล่นกีฬาสองอย่างใช่ไหมคะ เบ็ตตี้เป็นผู้หญิงก็ต้องใช้ she. She plays badminton and ping pong. She plays badminton and ping pong. เบ็ตตี้เล่นแบดมินตันแล้วก็ปิงปองค่ะ Number five. What does Harry play? What does Harry play? What แปลว่าอะไรเหมือนเดิม แล้ว Harry ล่ะ Harry เล่นอะไร มาดูกันสิคะ Harry เล่นอะไร Harry เล่นสามอย่าง He played football, volleyball and baseball. Harry เล่นฟุตบอล วอลเลย์บอล แล้วก็เบสบอลนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตว่าถ้ามีเกินสองอย่างเป็นต้นไปการใช้ and a n d and และจะใช้เชื่อมกับสิ่งสุดท้ายนะคะ เราจะไม่เอา and ไว้ต้นๆนะคะ เราจะใส่คอมมาไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ใช้ and เชื่อมกับตัวสุดท้ายนะคะ เป็นยังไงคะ วันนี้ตอบคำถามได้ไหมเอ่ย Okay guys, how's about today? Today is quite difficult because this is the first time you study about Can and can't. But don't worry, if you study hard, you will get good grades นะคะ ไม่เป็นไรวันนี้เป็นการเรียนไวยากรณ์นะคะ มันก็จะยากนิดนึงสำหรับการเขียนประโยค แล้วก็การตอบคำถามในลักษณะของประโยคแบบยาว แต่ไม่เป็นไรนะคะ ภาษาอังกฤษขึ้นขึ้นอยู่กับความขยัน ยิ่งนักเรียนขยันเท่าไหร่ นักเรียนก็จะมีความแม่นยำในการตอบคำถาม มากขึ้นแค่นั้น และที่สำคัญก็จะได้คะแนนดีด้วยนะคะ Okay, today we have no homework and I I will see you next class. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เหมือนเดิมนะคะ ใน Facebook ที่ช่องที่ชื่อว่า English with Kru Prae นะคะ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Iprae Suwannachart นะคะ แล้วก็แอดไลน์มาที่ที่ iPrae ค่ะ Okay guys, see you next class. Have a happy day everyone. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ SlidesGo นะคะสำหรับธีม PowerPoint ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษาด้วยค่ะ